สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับแฟนเพลง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคนทุกๆท่านครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องครูไก่ลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ตอนนี้พาลูกๆเต่าๆมาเล่นเกมเนาะพี่น้องเนาะเล่นเกมเพื่อเก็บคะแนนนะครับพี่น้องเล่นเกมเพื่อเก็บคะแนนให้ลูกๆทุกคนทายกันว่าคันสมมติว่าผู้ใดทาย อยู่ในเลขที่เขากำหนดไว้นี่ครับพี่น้องก็คือว่าได้รับ คะแนนจากเราไปนะครับพี่น้องนะสมมุติว่า คนแรกยกมือขึ้นตอบเลข0คันมีเลข0อยู่นี่ปุ๊บ ก็คือได้รางวัลตามที่เขาให้ตามหมายเลขนี้ไว้นะครับพี่น้องแต่ว่าถ้า ไม่ได้ก็คือผ่านไปก็คือรอรอบใหม่ ทุกคนโอเคนะคะ ตามกฎและกติกานะคะพี่ เอาหย
เรียกกล่องกันนะคะ
กคนแรกค่ะ เอาหยกคนแรกนะคะ ยกมือขึ้นแล้วก็ตอบ
45ค่ะ
45 มีนะคะนี่นะคะ 45 นะคะ
กล้องนะ
บอกไปสิว่ากี่คะแนน
พี่กล้องหลัง
บอกไป 45 กี่คะแนนพี่
ไหนอ่ะ
ดี เอ้ยไม่มีค่ะ ไม่มีนะคะ อ่ะคนที่สองค่ะยกมือขึ้นค่ะ
16ค่ะ
16 มีไหมคะ16 มีไหมคะพี่น้อง
16ไม่มี
ไม่มีนะคะเอาคนที่สามค่ะ
50
50 ไม่มีนะคะ อาแตงโม 11 มีนะคะ บอกเข้าไปค่ะว่ากี่คะแนน
20
20 คะแนนค่ะ รับไป 20 คะแนนค่ะ มาค่ะ รับ 20 คะแนนนะคะ เอาคนต่อไปค่ะ
63ค่ะ
63 บอกเข้าไปค่ะกี่คะแนนคะ
20
20 คะแนนค่ะ มาค่ะ
แถวสองคือหมาเนี่ย
เอามาวันนี้
66 ครับ
66 66 มีไหม 66 น่าจะมีอยู่นะ
66 ไม่มีนะคะ
ไม่มีใช่ไหม ไม่มีค่ะ
54
เว้ยรอด
54 มีค่ะ บอกเข้าไปค่ะกี่คะแนนคะ บอกสิคะว่ากี่คะแนน
หางูหา
พี่ 5 คะแนนนะคะ ค่ะ อ่ะเรามาเริ่มอีกรอบหนึ่งนะคะ รอบหนึ่งเอา รอบที่สอง
80ค่ะ
80 80 80 ไม่มีค่ะ
แมว
80 ไม่มีนะคะ คนที่สองค่ะ
63ค่ะ
63 ไปแล้วนะคะ 20 คะแนนค่ะ เออเขาต้องขาออกพร้อมเอาถืออันนี้ถือก่อนถืออันนี้ไปก่อนเออเอาถือลูกปึ๊บ อย่าฝ่าเอาดึงให้พูดเนี่ยดึง
เดี๋ยวว่างต้องเขียนตาราง
มันมียังเป็นเนี่ยวะ มันมีใครที่ได้ไปแล้วบ้าง11ไปแล้วเนาะแล้วก็
63
เท่าไหร่นะ63ไปแล้วมีใครอีก
54
แล้วก็54โอเคมันต้องขาพร้อมพี่เอาต่อไปค่ะคนต่อไป
หนู
เท่าไหร่คะพี่
35
35ไม่มีค่ะ เอาคนต่อไปแตงโม
25
25ไม่มีค่ะ
22
22ไม่มีค่ะ โพส
29ค่ะ
29ไม่มีค่ะ
6ค่ะ
6ไม่มีค่ะเรามาต่อที่รอบที่3ค่ะ
23ค่ะ
23มีค่ะนี่คือพี่น้อง23 10คะแนน รับไปค่ะ10คะแนนนะคะ
มันปะ
เอาค่ะ
47ค่ะ
47ไม่มีนะคะ
อย่าใครลืมหาออกเลย
นึกไม่ออกเลย
โน้ตบุ๊กอะไรคะเร็วๆค่ะทำเวลาค่ะ เร็วค่ะ45ไม่มีค่ะ
5
17
17
17มีค่ะนี่ค่ะพี่น้อง20คะแนนนะคะ
มาจากดวงเนาะ
เอาคนต่อไปค่ะ
60ค่ะ
60ไม่มีค่ะเจ๊โพสเท่าไหร่คะ ชอบเลขอะไรคะชอบ69เหรอคะไม่มีค่ะ13รู้สึกว่าจะมีนะคะ13แล้วค่ะรอหน่อยนะ10ขามีนะคะนี่ไงค่ะ20คะแนนนะคะ20คะแนนค่ะ
ก็ห้าด่านเลยนะ
เอาประพาดาค่ะรอบต่อไปค่ะ
20ค่ะ
20ไม่มีค่ะนิกกี้
99ค่ะ
99มีค่ะ นี่ได้พี่น้อง99นะคะ2คะแนนค่ะ2คะแนนนะคะ2คะแนนค่ะ
56
56ชอบ56เหรอคะไม่มีค่ะ แตงโม
เหล็กมงคลเหล็กมงคล
เท่าไหร่คะแตงโม เร็วๆค่ะ10ไม่มีค่ะ
13ค่ะ
13 13ไปแล้วค่ะตาพูดอะไรคะ
19ค่ะ
19ไม่มีค่ะ
0ค่ะ
0ไม่มีค่ะ เอาเราต่อไปค่ะประภาดาค่ะ
52ค่ะ
52ไม่มีค่ะ
10ค่ะ
10
10
ไม่มีค่ะ อะไรคะเร็วๆค่ะเร็วๆค่ะ
หนึ่ง
หนึ่งมีค่ะ นี่พี่น้อง
กี่บาทเนาะ
หนึ่ง10 คะแน
ว้า
10 คะแนนค่ะ
น เอาค่ะ10คะแนนค่ะแตงโม
ก็ได้10
แตงโมเร็วๆค่ะ
ฮะ
55มีค่ะรางวัลใหญ่นะคะ50คะแนนค่ะ
โอ้ my god อุ้ย
50คะแนนค่ะ
อุ้ย
เอามาก่อนเอาขึ้นมาหน่อยนะ
แหลกแหลกกันขึ้นเลย
แตงโมทำไมดวงดีจังเลยอ่ะ
อันนี้หา 50คะแนนนะคะ
อู้
มา ทอนมาสิ
เอามันไม่ครบ
ทอนคะแนนมาค่ะเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเอานะคะ50คะแนน
ติดไว้ก่อน
หนังโคคนแก่ไม่รู้
ตีไว้ก่อนนะคะเอาพูดอะไรต่อ
8ค่ะ
8มีค่ะ5คะแนนนะคะนี่ 8ค่ะหาคะแนนค่ะ
นึกไม่ออกแล้ว ตอนนี้นึกไม่ออกแล้ว
รับไป 5คะแนนค่ะ ตาโพสเร็วๆค่ะ
เอาไงพี่
56ครับ
56ไม่มีค่ะ
มันก็เลย
เร็วค่ะ
เอา
20ค่ะ
20ไม่มีค่ะ
วาย
เอาเร็วค่ะเร็วค่ะทำเวลานะคะ
74ค่ะ
74มีนะคะนี่ค่ะ74นะคะ10คะแนนค่ะ10 คะแนนค่ะ
แล้วคนถือกล้องแบบ
นี่
แล้วพี่ตาโตทำไม
79 ค่ะ
ฮะ
79
79ไม่มีค่ะ
โอ้สิบบาท
43
43รู้สึกว่าจะมีนะคะนี่ค่ะ43มีนะคะ20คะแนนค่ะ
ยัง
เออเอาสิ
เราจะได้แล้ว
ฉันว่าไงอยู่
เอาพี่แตงโมแตงโมเร็วๆ
แตงโมเนี่ยคือดีเลย
อะไรวะ 67
67ไม่มีค่ะ
เหลือเลขอะไรบ้าง
เรื่องเลขยังวะ
เอาเร็วๆค่ะ
เลขอย่างวะ34ค่ะ
34
34ไม่มีค่ะ เอาเร็วๆค่ะเร็วๆค่ะ
97ครับ
ฮะ
97
ออกแล้วอ่ะ
97ไม่มีค่ะ
95
บอด
95 ไม่มีค่ะเอารอบต่อไปค่ะเร็วๆค่ะ
95
อุ้ย
เร็วๆค่ะทำเวลานะครับ
13 ค่ะ
13
13ไปแล้ว
ไปแล้วค่ะ
3ค่ะ
3ไม่มีค่ะเร็วค่ะ ทำเวลาค่ะ
ตู้เย็นเลขยังไม่ตอบ
เร็วค่ะ
67 ไม่มีค่ะแตงโมค่ะ
นึกไม่ออก
5มีค่ะแตงโม5นะคะนี่ค่ะ20 คะแนนนะคะ
แตงโม
อุ้ย
แตงโมรับเละนะคะ
แตงโมเอาไปคนเดียวเลยไหมอ่ะ
เอาเร็วค่ะ
น้ำพุเลยด้วย
9ค่ะ
9เหรอคะ9ไม่มีค่ะ เร็วค่ะ
15ครับ
15ไม่มีค่ะ เอาเร็วค่ะ
40ค่ะ
40ไม่มีค่ะ
82ค่ะ
82ไม่มีค่ะ
89ค่ะ
เฉียดฉิวเฉียดฉิว
89ไม่มีค่ะ เร็วๆค่ะเร็วๆค่ะเก็บคะแนนนะคะรีบเก็บคะแนนค่ะ
มันหนาบอกอยู่เลย
เก็บคะแนนค่ะ
ไม่เหล็กหรอ
83
83มีค่ะ 50คะแนนนะคะคนละครึ่งนะคะคนละ50คะแนนค่ะคนละ50คะแนนนะคะเอา แตงโมแตงโมเร็วๆค่ะแตงโมเร็ว
7ค่ะ
7ไม่มีค่ะ
90
90มีค่ะนี่ค่ะ90นะคะ90ค่ะ2คะแนนค่ะ2คะแนนรับไปค่ะ ตาโพตาโพเร็ว
93
ฮะ
ถือว่า
93ไม่มีค่ะ เร็วๆค่ะทำเวลานะคะรีบเก็บคะแนนค่ะ เร็วๆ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 เลขอะไรคะชอบเลขอะไรคะเร็วๆค่ะเร็วๆค่ะ
อุ้ยน่าแต่ละคนลุ้นแฮง
เร็วๆค่ะหมดเวลาค่ะเท่าไหร่คะ
41 ค่ะ
41ไม่มีค่ะ
29ค่ะ
29ไม่มีค่ะ
6จ้า
6 6 ไม่มีค่ะแตงโมว่าไงคะ
มี
76
76มีค่ะ
โม
5คะแนนนะคะ5 คะแนนค่ะป้าแตงโมเมียมาเลยแขเอาเร็วๆรีบเก็บคะแนนเร็วๆ
5 คะแนนค่ะ แตงโมเป็นคนเดียวเลยอ่ะ
115 ว่ะ
ค่ะ
51ค่ะ
51ไม่มีค่ะตะโพเร็วๆค่ะ
57ครับ
57ไม่มีค่ะ
58ค่ะ
58ไม่มีค่ะ
เอาเรียกันมา89ค่ะ
89ไม่มีค่ะ
8ค่ะ
8 8ไปแล้วค่ะ
เอา 66จ้า
66ไม่มีค่ะแตงโมเร็วๆ
เอาเลยแฟนดิ
84ไม่มีค่ะ เร็วๆค่ะเร็วๆค่ะรีบเก็บคะแนนนะคะ รีบๆค่ะ
70ค่ะ
70ไม่มีค่ะเร็วๆค่ะ
โอ้ ใกล้เคียงใกล้เคียง
74
74ไปแล้วค่ะ
27ค่ะ
ใกล้เคียง
27ไม่มีค่ะ
71ค่ะ
71มีค่ะนี่ค่ะ8เจอค่ะ20คะแนน เร็วๆค่ะนิกกี้
12ค่ะ
12ไม่มีค่ะมีค่ะนี่ค่ะ12ค่ะ 20 คะแนนนะคะ
เออเลิ ศ
อะไรคะ
โอ๊ย
รีบเก็บคะแนนค่ะรีบเก็บคะแนนด้วยค่ะ
เด็กนี่
รีบๆค่ะรีบๆค่ะ
หมดเวลา 78
พวกไปแล้ว
71ไม่มีค่ะแตงโม
51
51ไม่มีค่ะ
30ค่ะ
30ไม่มีค่ะ
33
33ไม่มีค่ะ
21ค่ะ
21ไม่มีค่ะ
เอาไหมคะ35 ค่ะ
เอาค่ะ 35ไม่มีค่ะ
เลขแล้ว
45ค่ะ
45ไปแล้วค่ะ เร็วค่ะรีบเก็บคะแนนค่ะ
95
35
95
95ไม่มีค่ะ53ไม่มีค่ะ
นึกไม่ออกแล้ว
ไปหมดแล้วเลย
เร็วๆค่ะ
ไปหมดแล้ว
สำรวจเลขแล้วตอนนี้ 85ค่ะ
ทำเวลาค่ะ 85ไม่มีค่ะ เร็วๆค่ะเร็วๆค่ะเร็วๆค่ะ
38
38 ไม่มีค่ะ
ไม่มี 66ค่ะ
66ไม่มีค่ะ
22ค่ะ
22ไม่มีค่ะ
36ค่ะ
36ไม่มีค่ะ
4
4ไม่มีค่ะตอนนี้คือเหลือแค่1รางวัลนะเหลือแค่2รางวัลค่ะ
5 บาทก็ 5 บาท
ตอนนี้เหลือแค่ 2 รางวัลเอา
วิลุ้นเวอร์อย่างนะ
อุ้ยลุ้นเวอร์
เหลือใครฮอตถึงใครแล้วฮอตใครแล้ว
แตงโมบ่
แตงโมเท่าไหร่เร็วๆ
แตงโมค่ะ 11
18ไม่มีค่ะ
40ค่ะ
40ไม่มีค่ะ
41ค่ะ
41ไม่มีค่ะ
32
32ไม่มีค่ะ อยากจะบอกว่ามันเหลืออยู่แค่2รางวัลก็คือเหลือเลข8เลข9เลข2นะคะเอาเลยค่ะ
เออ
82ค่ะ
82ไม่มีค่ะ
68
ไม่มีค่ะ
26
ไม่มีค่ะ
90
90ไม่มีค่ะ
95
95ไม่มีค่ะ
92
92ถูกต้องค่ะ นี่ค่ะ20ค่ะ
มึงได้ติ
เหลือสุดท้ายแม่สู
อะไรคะเหลือคะแนนสุดท้ายค่ะเลข8นะคะ
82
ไม่ใช่ค่ะ
81ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
80ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
85
ไม่ใช่ค่ะ
83
ไม่ใช่ค่ะ เร็วๆค่ะ
87
ไม่ใช่ค่ะ
89
ไม่ใช่ค่ะ
80 88
ไม่ใช่ค่ะ88นะคะ5คะแนนค่ะ เอาพี่น้องนะครับวันนี้ก็เป็นกับม้วนๆกับลูกกับเต้านะครับเก็บคะแนนกันนะครับเก็บคะแนนกันเพื่อที่ให้กำลังใจลูกเต้าเนาะพี่น้องเนาะให้กำลังใจลูกเต้าเพื่อที่ให้คะแนนให้ลูกได้เก็บคะแนนกันไปซื้อลูกอมลูกหยังนะพี่น้องเนาะ
28 บาท
เอายกคืนยกคืนขอให้ทุกคนเอาเดี๋ยวมาเล่นเกมไหมเพื่อมีผู้ใหญ่ใจดีเพื่อนสนับสนุนมากที่ว่าตอนนี้เป็นของคู่ที่สนับสนุนเองเพื่อที่จะให้พวกเธอมีกำลังใจแล้วเขาจะพ้อกันใหม่คลิปหน้านะพี่น้องรอกำลังใจจากพี่จากน้องนะพี่น้องคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้สนี่พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีค่ะ